สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผมครับบ่าวเฒ่าจะพาไปตามต่องวดครับแนวทางของอาจารย์ชัยสารคามครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับงวดที่ผ่านมาครับอาจารย์ชัยสารคามครับให้หลักร้อย8กับ5ครับหลักร้อยกับมาหาตรงๆนะครับก็ถือว่าแม่นยำครับถือว่าเป็นเซียนอีกท่านหนึ่งครับเป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งครับที่คำนวณหลักแม่นครับผมหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหลักก็เลขวิ่งครับอาจารย์ให้วิ่งบน8กับ5ครับกับมาหาเลขวิ่งกับมานะครับผมกลับไปตามกันต่อไปเบิ่งน้ำกันครับวางงวดวันที่1มีนาคม 2565 อาจารย์ชัยสารคามจะให้หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยตัวใดพี่น้องครับเพื่อท่านผู้ชมนะครับหาหลักร้อยแม่นๆครับเพื่อมีตัวเลข จับคู่อยู่ในใจอยู่แล้วครับอยากล่องเอาหลักร้อยของอาจารย์ชัยสารคามไปประกบนะครับเนาะครับเพื่อได้3ตัวครับผมถ้าชอบจึงตามถ้าบ่ชอบให้ผ่านครับแนวทางมีเขามีหลุดบวากันเด้อครับผมบ่าวเถานำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับถ้าชอบกระจัด ถ้าขัดกระพานบริวากันเด้อครับท่านผู้ชมครับหรือจะดูเพื่อความบันเทิงก็ได้เอาไปฟังน้ำกันครับว่าอาจารย์ชัยสารคามจะเน้นหลักหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหลักกระเลขเด่นเลขวิ่งให้ตัวใดครับผมไปฟังน้ำกันครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับมาตามต่องวดครับผม
ครับผม
มาตามหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยและก็เลขเด่นเลขวิ่งครับผม
ครับ
ครับงวดวันที่1มีนาคม 2565นะอาจารย์
ครับผม
ครับได้ต่องวดแล้วนะครับ อาจารย์ครับ
ครับ
หลักร้อยงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าแม่นยำเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ถือว่าสูตรงวดที่ผ่านมาเดินดี ครับอาจารย์
ครับ
ครับ แล้วหลักสิบหลักหน่วยที่หลุดไปหลายอาจารย์
ผมตัดตัวที่หลุดออกก็เอาออกเอาตัวที่เข้ามาประกอบกันใหม่เจอกันใหม่
ครับผม
เป็นตัวเดิมครับผม
ครับ อาจารย์ครับ
ครับ
ก็คือหลักสิบหลักหน่วยนี่ก็คือเปลี่ยนสูตรใหม่เข้ามาแทนนะอาจารย์
ครับผม
ส่วนหลักร้อยนี่ก็ยังยึดสูตรเดิมที่ยังเข้าอยู่ ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
ครับ
เดี๋ยวแล้วอยู่แล้วออกแล้วก็ตัวไหนเอาหลุดตัวที่เข้ามาตัวกันใหม่ครับผม
ครับ งวดนี้มั่นใจไหมครับอาจารย์
โยมมันแจกเหมือนเดิมครับผม
ครับ หลักร้อยนี่มาแน่นอนงวดนี้ไม่พลาด
ให้กับตัวเหมือนเดิมครับผม
ครับ แล้วหลักสิบหลักหน่วยมั่นใจไหมอาจารย์งวดนี้
แต่ก็คิดว่าส่งได้เพราะว่าเอาตัวที่ไม่เข้าออกแล้วเดี๋ยวตัวที่เข้าเราก็เติมใหม่อาจจะเข้ามาได้นะวันนี้ไม่แน่
ครับ ก็มีสองเซียนครับมีอาจารย์ชัยสารคามกับคุณปุ้ยบัวใหญ่ที่ถือว่าหลักร้อยนี้แม่นยำนะครับ เข้ามาตลอดครับก็มีหลุดบ้างเป็นบางงวดนะอาจารย์
ครับผม
ครับ งวดที่ผ่านมานี่หลักร้อยถือว่าเดินดีอาจารย์หลักร้อยให้8กับ5ก็ถือว่า5มาหลักร้อยมาตรงๆครับงวดนี้ได้แล้วนะอาจารย์นะ
ได้เลยครับ
ครับเอาเลยครับอาจารย์
ครับผมหลักร้อยนะ
ครับ ครับ
ไปแล้วได้5 กับ 7นะ
หลักร้อยงวดนี้ได้5กับ7ครับผม
ครับผมส่วนหลักสิบ
ครับ
ไปแล้วได้2 กับ 5
หลักสิบได้2กับ5ครับผม
ครับส่วนหน่วยบน
ครับ
ส่วนกันแล้วได้1 กับ 4
หลักหน่วยได้1กับ4ครับอาจารย์
ครับผม
ครับ
ส่วนเลขวิ่ง เอาตัวที่วิ่งที่เข้าวันที่เลี้ยงได้5วันนี้ได้1
เลขวิ่ง งวดที่แล้วให้วิ่ง5 หลักร้อยนะให้วิ่งบน8กับ5ให้วิ่งหลักร้อย
ครับ
เพราะว่าหลัก
พอดีครับ
5กับ8งวดที่ผ่านมาอาจารย์ก็ให้หลัก10ด้วย ครับ
ได้ผม
งวดนี้ให้วิ่ง
ได้1ครับผม
1
วันที่แล้วก็เข้า5วันนี้ได้1
ครับ1 ตัวเดียว 1อะไรครับอาจารย์
ส่วนรอง นะได้2
อะไรนะครับ
ที่รองได้2
ครับเด่นที่1รอง2ครับผม
ครับผม จับคู่
ครับ
ตัวเด่นนะ
ครับ
ได้2 กับ 1
ตัวเด่น2 1ครับ
ตัวรองก็5 กับ 1
ตัวรอง5 1ครับผม
1เป็นหลักเพราะ1มันเด่น1
ครับ
ส่วน3ตัวเด่น7 2 1 กับ 5 2 1
3 ตัว 3ตัว7 2 1กับ5 2 1ครับผม
หลักร้อยเป็นหลักจับเลย
ครับ
ตกกัน7 5 1
ตัวกัน7 5 1ครับอาจารย์
ครับผมแค่นี้แหละครับ
ครับ จับให้2คู่แค่นั้นนะอาจารย์นะ
ครับ
จับให้2 1กับ5 1
ครับ
ครับ
ใครชอบตัดก็จับเอาจับเอาเองก็ได้นะใครชอบตัดก็จับเอาเองก็ได้เลย
ครับ หรือจะชอบ2 4กับ5 4ใช่ไหมอาจารย์หลัก10คือ2กับ
ครับผม
5ครับก็แล้วแต่จะจับเอง
ได้
อาจารย์งวดนี้ชอบตัวไหนครับอาจารย์
ผมชอบ2 1ครับผม
ชอบ2 1 ตัว
เดี๋ยวก็อยู่หลายคู่เนี่ย
ครับ
7 2 1 5 2 1เยอะเลย
ครับ เด่นเน้นที่ 7มั่นใจบนนี้เลขวิ่งเลขเด่นนี้1มาแน่นอน
แล้ว1 มาแน่นอนกันเนี่ย ใช่1มาแน่นอนเลยตัวเลย อยู่หลักหนึ่งที่ด้วยหลักหน่วยที่ด้วย
ครับ แล้วหลักร้อยหลายอาจารย์หลักร้อยงวดนี้5กับ7นี้
คิดว่าจะต้องเป็นเจ็ดแต่เพราะว่าเลข5มาแล้วไม่แน่อาจจะมาซ้ำก็ได้ไม่แน่เหมือนปีกายใช่ไหมจะมาซ้ำก็ได้เนาะไม่แน่เนาะเราก็กันไว้เลย 521 เลย
ครับ ครับ คิดว่า ครับคิดว่า7นี้มาแน่นอน
ใช่ครับผม
ครับผม2ตัวนะครับจับคู่เด่นให้คู่เน้นให้21ตรงๆเลยนะอาจารย์
ครับ
คู่รอง51นะครับผม
ครับ
3ตัว721กับ521เป็นตัวเด่น751เป็นตัวรองนะอาจารย์
ครับ
ครับผม โอ้3ตัวนี้มีสิทธิ์มาตรงๆไหมอาจารย์
เป็นทุ่มได้เลยเนี่ยที่ทุ่มได้เลยเนี่ย
ครับ
ผมชอบปันธงด้วย
ครับ คือจัดเลยใช่ไหมอาจารย์521 721เนี่ย
ครับผมมั่นใจ21มากกว่า
อาจารย์ เหมาลอตเตอรี่ไว้หลายใบแล้วใช่ไหมครับ
รู้หลายคู่แล้วจะแก่หวยลอตเตอรี่กับใจหวยเพื่อทำเสร็จก็แบบหาลอตเตอรี่ได้เลย
ครับ ครับอาจารย์ ครับผม21นะอาจารย์นะแล้วก็หลักร้อย หลักร้อยคือเน้นให้ที่5กับ7
ใส่เลยข้างหน้า
ครับผม หลักสิบนี้หลักสิบกับหลักหน่วยนี้ก็คืองวดนี้ เปลี่ยนสูตรใหม่เข้ามาเสียบแทน
สุดเดี๋ยวเราจะว่าสุดที่เอจิไหนหลุดมันก็ออกสุดที่เข้ากับมันกันใหม่ครับผมอย่างนี้ใหญ่สุด
ครับ ครับผม ครับ ครับ บ่าวท่อก็จะรบกวนเท่านี้แหละครับอาจารย์
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับผม
ไปเบิ่งแนวทางน้ำกันครับของอาจารย์ชัยสารคามครับผมหลักร้อยครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าแม่นยำครับท่านผู้ชมครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับถ้าตัวเลขถูกใจตรงใจโดนใจจังตามไปชมน้ำกันครับ แนวทางของอาจารย์ชัยสารคามครับงวดวันที่1มีนาคม2565ครับหลักร้อยครับหลักสิบหลักหน่วยครับผมครับหลักร้อยครับให้5กับ7หลักสิบ2กับ5หลักหน่วย1กับ4ครับเลขวิ่งบนครับเน้นที่1ร่อง2เด้อครับผมจับคู่เน้นให้ครับ2 1ตรงๆครับ51เป็นตัวร่องครับ2คู่เท่านั้นครับหรือจะจับเองกับ2 1 2 4 5 1 5 4ครับหลัก10กับหลักหน่วยครับ3ตัวครับจับหลักร้อยใส่ครับผมเน้นที่7 2 1 5 2 1ครับ751เป็นตัวร่องเด้อครับท่านผู้ชมครับงวดที่ผ่านมาครับหลักร้อยก็ถือว่าแม่นย่ำครับหามาตรงๆครับผมเลขวิ่งบนครับให้วิ่งหา หากะมาตรงๆครับ ถ้าชอบก็ตามด้วยครับท่านผู้ชม ถ้าบ่ชอบให้ผ่านครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดบ่ว่ากันเนาะครับพี่น้องครับ ถ้าตัวเลขถูกใจตรงใจดนใจจังตามครับ ช่อง YouTube บ่าวเฒ่า Channel ครับ ช่อง YouTube บ่าวเฒ่านำโชคครับ ขอให้ทุกท่านถูกหวยรวยเงินสุขคนเด้อครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ